เปิดรายชื่อ 10 นักฟุตบอลที่ทำรายได้สูงสุดต่อ 1 โพสต์บนอินสตาแกรมโรนัลโดยังยืน 1 เหนือเมสซี่ได้แชมป์ฟุตบอลโลก 2022 พ่อเปอร์ไอชคิวบริษัทวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดบนโซเชียลมีเดียชั้นนำเผยผลการจัดอันดับนักฟุตบอลที่ทำรายได้มากที่สุดจากการโพสต์ภาพ และวิดีโอที่ได้รับการสนับสนุนบนอินสตาแกรมประจำปี 2022 โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น การมีส่วนร่วม โดยเฉลี่ยความถี่ในการโพสต์จำนวนผู้ติดตาม ปรากฏว่าคริสเตียโน โรนัลโดยอด ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสที่เพิ่งย้ายไปค้าแข่งกับอัลนาเซอร์ทีมเงินหนาน ในลีกสูงสุดซาอุดีอาระเบียหลังยกเลิกสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยังครองอันดับหนึ่งขณะที่ลีโอเนล เมสซี่ยอดดาวเตะกัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 จากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงตามมาเป็นอันดับ 2 ส่วนเนย์มาร์หัวหอกทีมชาติบราซิลเพื่อนร่วมทีมเปแอสเชของเมสซี่อยู่อันดับ 3 ทั้งนี้คริสเตียโน โรนัลโดได้รับการประเมินว่าสามารถทำรายได้สูงถึง 2 ล้านปอนด์ 83 ล้านบาทต่อ 1 โพสต์บน IG เนื่องจากมีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกบนแพลตฟอร์มนี้ ด้วยจำนวน 529 ล้านคนประกอบกับการมีสินค้าผลิตภัณฑ์ และบริษัทชั้นนำต่างๆ เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลายรายเช่นไนกี้เคียหลุยส์วิตตองไบแนนเว็บไซต์คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในโลกแอปพลิเคชันไลน์สกอร์ 10 อันดับแรกนักฟุตบอลที่ทำรายได้มากที่สุดต่อ 1 โพสต์บนอินสตาแกรมปี 2022 1. คริสเตียโน โรนัลโด 2 ล้านปอนด์ 83 ล้านบาทต่อโพสต์ 2. ลิโอเนล เมสซี่ 1.5 ล้านปอนด์ 62.25 ล้านบาทต่อโพสต์ 3. เนย์มาร์ 784,000 ปอนด์ 32.54 ล้านบาทต่อโพสต์ 4. เดวิดเบคแฮม 330,000 ปอนด์ 13.70 ล้านบาทต่อโพสต์ 5. โรนัลดินโญ่ 299,000 ปอนด์ 12.41 ล้านบาทต่อโพสต์ 6. สลาตัน อิบราฮิโมวิช 241,000 ปอนด์ 10 ล้านบาทต่อโพสต์ 7. โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ 228,000 ปอนด์ 9.46 ล้านบาทต่อโพสต์ 8. แกเรตเบล 212,000 ปอนด์ 8.80 ล้านบาทต่อโพสต์ 9. หลุยส์ ซัวเรส 196,000 ปอนด์ 8.14 ล้านบาทต่อโพสต์ 10. โทนี่ โครส 152,000 ปอนด์ 6.31 ล้านบาทต่อโพสต์